สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินลาบเนื้อครับ หรือก้อยเนื้อเหนียวครับพี่น้อง ขมๆพี่น้อง อันนี้ใส่เพี้ยแท้พี่น้อง เพิ่นให้เพี้ยมาต้มใส่ มาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานต่างประเทศครับ พี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ พี่ชายอยู่กรุงเทพฯครับ มา แล้วก็ทีมงานเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็ญาติพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนต่างไกลครับ เอามากินนำกันพี่น้อง <coughs> ข้าวนี่ก็ต้องปิดไว้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับ หอมข้าวคั่วพี่น้อง <coughs> นี่ อันนี้ใส่ครับ ใส่ดีเลย เพี้ยมากพี่น้อง คนเขาออกนี่พี่น้อง เห็นบ่ ขมอำลำเลย ใส่ของอย่าง เพื่อพี่เพื่อน้องครับ แซ่บหลาย ไม่ได้กุดพี่น้อง แซ่บมากขนาด เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง หอมพี่น้อง บ่แม่นหอม ผักชี <coughs> ได้กินเข้าไปแล้วมันหอม ก็คือเหี่ย <coughs> หายไป 3 มื้อติดภารกิจแล้วพี่น้อง บ่มีเวลาเฮ็ดครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับพี่น้อง แกงก็หวานหวานพี่น้อง ทีมงานของให้พี่น้อง ชวนกันไปหาของให้ <coughs> ผักชีกินเข้าไปหอมๆ พี่น้อง เข้ากันครับ อากาศหนาวก็มาแล้วพี่น้อง ลมวีวี บักเขือขึ้น บักเขือขึ้นมีหนาม ลมพี่น้อง ลมเย็นลมหนาวมาแล้ว เริ่มแน่นๆ เริ่มอิ่มๆ แล้วพี่น้อง แตงล้างปากพี่น้อง อ๋อ สำหรับมื้อนี้กูดพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ลาบเนื้อครับ ลาบเนื้อก้อยเนื้อ ลาบเนื้อเด้อ ก้อยเนื้อนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาบเนื้อหรือก้อยเนื้อพี่น้อง มื้อนี้ใส่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง โอ้ หอมนี่ขึ้นมา หอมข้าวคั่วพร้อมพี่น้อง กินกับบรรยากาศลมวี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  อากาศเย็นๆ พี่น้อง แซ่บคักขนาด โอเคครับ นั่นเจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเจเจขอลานะครับ สวัสดีครับ